จากยูทูบเบอร์สู่นักธุรกิจร้อยล้าน เขาทำได้ยังไง ไปดู โดยทั้งคู่คุณการกับคุณซานเป็นเพื่อนกันสมัยยังเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ และทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองมาก่อน เนื่องจากใช้ทีมงานทีมเดียวกัน จึงทำให้ในบางงานต้องเลือกว่าจะลงในช่องของใคร ในปี 2018 ทั้งคู่ได้ร่วมกันสร้างช่อง Bear House ขึ้นมา ผลปรากฏว่ามีผู้ติดตามมากถึง 4 ล้าน Subscribe เข้าไปแล้ว ด้วยกับงานที่ต้องออกไปถ่ายต่างประเทศบ่อย จึงทำให้ทั้งคู่ได้ไปลิ้มลองชานมไข่มุกของประเทศไต้หวัน และรู้สึกชอบ ทั้งคู่ได้นำไอเดียมาเปิดที่ประเทศไทย ด้วยกับเงินลงทุน 8 ล้านในปี 2019 สาขาแรกที่สยามสแควร์ ด้วยกับการที่มีช่องทางโปรโมทเป็นของตัวเอง และได้มีจุดเด่นคือไข่มุกโมจิสีขาว ปัจจุบันขยายมากถึง 20 สาขา กวาดรายได้มากถึง 234 ล้านบาทในปี 2022 เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆคู่นักธุรกิจคู่นี้